เอาล่ะสวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Vigor นะผมเรียกชื่อค่อนข้างถูกมันมาละ วันนี้เราก็มาอยู่ในล็อบบี้นะครับผม โอเค หลังจากคลิปที่แล้วเราก็ไปเล่น Chapter 1 Good Ending เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมาต่อกับ Bad Ending เนาะโอเคเข้าไปเลย โอเค First Person นะ โอเคขออนุญาตเร่งแสงจอนิดหน่อยแล้วกันนะ ก็ ผมก็จะไม่ค่อยพูดอะไรเยอะเนาะเพราะว่า ถ้าดูแล้วก็จะรู้วิธีผ่านแต่ผมก็ จะไม่ได้เล่นไม่เร่งคลิปไม่ตัดคลิปนะก็จะ เร่งไปพร้อมๆกันเลยนะผม ไปเล่นเล่นกันพร้อมๆกันเลยเนาะ โอเค สำหรับBad Ending เนี่ยก็ ผมว่ามีความยาก กว่า Good Ending เยอะเลยนะ โอเคเราจะใช้ไฟฉายเหมือนกันนะครับผม เผื่อบางคนแบบเริ่มมาจาก Bad Ending ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคแถวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม ก่อนอื่นก็ไปเอากุญแจนะครับผมโอ้โน โอ้เขาแค่มาเที่ยว เที่ยวหรือเปล่าไม่รู้แต่เขารู้ๆก็มาแล้วเนี่ย เอ้า มันฆ่าผมบนตู้แน่เลย เอาไปแล้วไปแล้วโอเค แหม ฆ่ากันนี้ ไม่ไหวเลยนะไม่ไหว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  บางทีผีมันก็ขึ้นตู้มาแล้วมันก็ฆ่าเรา นะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่แย่มาก ไปแล้วปะ ไปเลยเด้อ โอเค การที่จะเล่น Bad Ending เนี่ยก็จะ ทำทุกอย่างเหมือนใน Good Ending นะเนาะจนไอผ่านม้าดีดกะโหลกไปอะ โอ้มันไปทางซ้าย เร่งแสง เปิดโหมด อัลตร้า โอ้ไปแล้วจ้า โอเค ได้หัวกะโหลก ไหนเอ่ย โอเควิ่งกลับก่อนถ้าเจอผีจะได้หลบได้ อุ้ยมันอยู่ด้านซ้ายเมื่อกี้เลย โอ้ เมื่อกี้รีสปอนเด้อ เฮ้ยช่างมันเถอะ ไปเอากระโหลกทุบประตูจนพังแล้วจากนั้นก็เก็บกุญแจนะ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนี้เลยเหรอ โอ้ no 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 อ่าฮ่าตายฟรี <sighs> โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นนะ อย่ารีบมันจะตายนะผม รีบมันก็จะตายไง โอ้ no stamina หมด โอเค คงไม่มาร่อยอร่างนะ อาโลน โอ้อยู่นู่นเลย easy โอเค เปิดประตู บึ้มไปเลยไง โอเค ตรงนี้ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับผม ขอเร่งแสงผมนิดหน่อยนะ ขอเร่งแสงก่อนเลย โอ้ หลังหินก่อน เก็บกระโหลกหินนะครับผม โอ้ no มันมา อย่านะจ๊ะ เอาไปไหนละ โอ้ no มันมานี่เลย หินตรงนี้ก็เปล่า หมายเลข4กด เอ เอ เพิร์ล เนี่ยน่าจะไปแล้ว น่าจะไปแล้ว จีน่าจะไปแล้ว เพิร์ล เพิร์ล เนี่ย ไอช่องเก็บของบั๊กอะไรไม่รู้ อยู่ดีๆ ไอสโตนมาจากไหนก็ไม่รู้เลย มาฆ่าบนตู้อยู่นะขอร้อง น่าจะวางแล้วมั้ง มันมีสิ่งของเราขึ้น โอเค ต่อไปเอา อันนี้ วอย วอย โอ้ย โอ้ บวชดี จะหันกลับมาเปล่า ตรงไปนะ วอยสกัล โอเค วางไปละ แล้วสุดท้าย มันไม่ใช่ปิด เปิดได้ใช้ วิ่งไปเรื่อยๆกัน ไอ้ตรงมือเนี่ยผม ลองไปโดนมาแล้ว มันไม่เป็นไร มันแค่ดันเราเฉย โอเคได้ประหลัดละอันนี้ต้องระวังหน่อยนะ ถ้าตายวิ่งไปเก็บใหม่ไกลเหลือเกิน ไหนเนี่ย มันคงกำลังกลับมาแล้วโอ้ โอ้ โอ้โย วาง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  วางสิเออ ดูดิอยู่ดีๆก็มีของเข้าช่องเก็บของซะงั้น เออบั๊กอะไรไม่รู้ แต่ช่างเถอะก็ดีกว่าบั๊กไฟฉายใช้ไม่ได้แล้วกัน โอ้ โอ้ โอเค ไปเลย โหลดไปปะ โอ้โอเคมาละ โอเค โอเค นี่ก็เหมือนเดิมนะเก็บกระโหลก14อันนะผม ไม่มีอะไรยุ่งยากเนาะ ก็ถ้าหาไม่เจอแค่วิ่งมั่วๆนะ โอเคอ้อมมาหลังนะ มา วัดดี ม้าดีดกะโหลก ถ้าคุณเล่น Bad End เนี่ยคุณจะเจอไอ้ตัวนี้อีกครั้งนะ การกลับมาที่น่ารำคาญกว่าเดิมนะ โอ้โน เออในนี้ไม่มีกะโหลกเหรอ โอเค โอเคตรงหลัง เฮ้ยมันเห็นเหรอ มันเห็นเหรอโอ้โนมันมาข้างหน้า โอ้เข้าห้องนู้นละกัน ชืบเข้าไป ไปไหนซะละ เอาไปทางนู้นนะ เอ๊ะ เก็บกะโหลก อย่าลืมเอากุญแจในตู้นะ โอเคมีห้องตรงนี้ เก็บกะโหลกโอเค10อันแล้ว4อันสุดท้าย ไปไหนเอ่ย โอ้ไปทางนู้น ขอเข้าไปหน่อยนะจ๊ะ โอเคอีก3อันก็ง่ายละมันอยู่ในห้องที่เรากุญแจนะ ไหน โอ้อร่อยละ ไปแล้วนะจ๊ะ ผีเข้าห้องไม่ได้นี่มันสะดวกจริงๆครับผม เรียบร้อย โอ้ เห็นด้วยเหรอ ไปแล้วนะจ๊ะ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรยากครับผมอันนี้ก็เป็น Fire Key Simulator ที่เราเล่นไปครั้งที่แล้วเนาะ โอเค แต่อันนี้จะง่ายหน่อยไอ้ Bad Ending เนี่ยใช้กุญแจน้อยกว่า ถ้าจำไม่ผิดใช้แค่อันเดียวได้เลยนะแป๊บหนึ่ง โอเคก่อนอื่นเราต้องไปที่ห้องน้ำนะ ห้องน้ำชายนะผม นี่ห้องน้ำชายฝั่งนี้มั้ง หญิงชายไม่รู้มาละ Janitor Key พูดแมงสาบตัวใหญ่ใหญ่ Janitor Key นะผม สวัสดีคุณผู้หญิงกินข้าวยัง อ๋อจะไม่หันมานะ โอเค ทางไปมันก็อยู่ข้างหลังนี้นะผม หลังจากเราได้ Janitor Key แล้วเนี่ยเจพาโลง เดี๋ยวเปิดห้องนี้นะผมมันจะเป็นห้องที่ต้องซื้อกลับด้าน Hell do not enter นะผมจะเข้า โอเคไปเลย โอเคมามันจะมีประตูนี้นะครับผมแล้วก็ จะมีป้ายให้เข้าห้องนี้นะครับผม โอเค ก็จะมีเก็บกะโหลก อะไรกับกะโหลกเยอะแยะไม่รู้ โอเคมันก็จะมีเสาที่มันมีตัวหนังสือเป็น เลขโรมันนะครับผม2ขีดเรามี4ขีดเราต้องหาเสา4ขีดนะ โอเคเสา4ขีด3อันนี้1 3มี4ไหมมี4ไหมมี4 4 4เฮ้ยทำไม janitor key เกิดอีกแล้ว โอ้ สุดยอดเกม แต่ไม่เป็นไรมันไม่มีปัญหาต่อการเล่นก็โอเคละ ต่อการเล่นหลักๆอ่ะ อันนี้น่าจะยัง3อันนี้ป่ะ3อาจารย์นี้3 เหลืออะไรอันนี้เหรอ อันนี้เท่าไหร่ สอง สอง โอเค สองตรงนี้ เนี่ยมันมี ยิ่งหยิบมายิ่งเพิ่ม โอเค จะเสียงหัวเราะเยอะๆนี่คือประตูเปิดแล้วนะ แล้วก็ไปได้เลยเนาะ โอเคต่อจากนี้ก็จะเป็นนรกของจริงนะผม Bad Ending นะครับ Bad สมชื่อเลย ซึ่งผมว่ามันยากสุดแล้วนะ Bad Ending เราจะเจอไอ้ม้าดีดกะโหลกนะผมแต่เป็นเวอร์ชันที่โหดขึ้นโดนบัฟนะครับผม เดี๋ยวนะเห็นไหมเห็นไหม โอเคเริ่มมารีบเลยนะครับผมไปขวาเนาะ มีประตูอยู่เข้าไป เก็บบลัดคีย์จะได้บัตรคีย์นะ รีบวิ่งกลับก่อน ปิดประตู เพราะผีตัวนี้เข้าห้องได้นะครับผมระวังด้วยนะ ผีตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวเดียวที่เข้าห้องได้ ระวังด้วยนะผมผีตัวนี้มันเข้าห้องได้นะก็เตือนหลายๆรอบแล้วกัน ไปแล้วมั้ง โอเคก็ชิดกำแพงฝั่งซ้ายมาเลยนะ จะมีตู้ด้านในเนาะให้เข้าไปเลย โอเค ไอ้ตู้เนี่ยไอ้ตู้ล็อกเกอร์เนี่ยมันก็เข้ามาได้นะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีหลบแล้วกัน ก็ให้เปิดตู้ฝั่งเดียวนะผม แล้วถ้ามันมาเนี่ยให้มาอยู่อีกฝั่งนะแต่ตอนนี้มันน่าจะยังไม่เห็นผมนะ พอได้กุญแจทองแล้ว golden key ไปข้างหน้าเลยนะ Gold key โอเค โอเค gold key ก็จะได้อะไรเนี่ย silver key โอ้โนมันมา ปิดประตู แล้วหวังว่ามันจะไม่เข้ามาได้ โอเค มันเข้าได้นะ โอเคถ้าเปิดประตูนี้ได้ก็จะ ได้ bad ending แล้วนะผม แต่นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามัน จริงๆก็ปิดคลิปเลยก็ได้แต่แบบว่าเราจะให้ดูว่ามันเข้าประตูได้จริงๆผมวิ่งกลับไปจุดเริ่มต้น โอ้ยมืดหมดเลย มืดจังเลยเนี่ย ยกเว้นประตูนี้ประตูนี้มันเข้าไม่ได้ โอเคเดี๋ยวไปให้ดูแล้วนะมันเข้าประตูได้จริง สวัสดีพี่น้อง เนี่ยมันเห็นมาละ เข้านะเข้าห้องลึกสุดแล้วนะ <laughs> เนี่ยมันเข้าได้จริงนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เข้าห้องแล้วก็ปิดประตูด้วยนะถ้ามันเห็นอะ แล้วก็วิธีซ่อนในตู้นะเดี๋ยวรอก่อน รอมันเห็นผมก่อนนะ มันไม่เห็นเลย ผมจะวิ่งไปตรงนู้นเลย เดี๋ยวตู้เปิดยังเปิดมันมา ตู้ ให้เข้าให้เปิดประตูฝั่งเดียวเนาะเนี่ยมันก็จะเข้ามามันเข้าตู้ได้นะผม เพราะฉะนั้นให้เปิดตู้เปิดฝั่งเดียวแล้วก็หลบฝั่งที่ปิดนะ โอเคไหม นี่น่าจะเข้าใจนะหวังว่าจะเข้าใจแล้วกัน ถ้าเปิดฝาตู้ข้างเดียวนะถ้าเปิดสองฝามันจะฆ่าเลยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เปิดให้ดูเลย เอามันเห็นก่อน ไปลืมนั่นเองละ มาละมาละ ตู้เนี่ยตู้เปิดสองฝา ตู้เปิดสองฝานะผม อ๋อ นี่ มันฆ่าเราได้นะผมเพราะฉะนั้นให้ปิดเหลือฝาเดียวเนาะ เลยครับผมที่จะเตือนก็มีแค่นี้เนาะก็คือผี มันเข้าห้องได้นะแล้วก็ ตู้เนี่ยให้เปิด ประตูข้างเดียวนะผมแล้วก็เวลาผีมันไล่ก็ให้หลบเข้าไปอีกข้างหนึ่งเนาะ โอ้ no โอ้ร้ายแรงร้ายแรงผีร้ายแรงโอเค กุญแจให้เก็บไปเก็บบัตรคีย์เนาะ บัตรคีย์อยู่ทางนู้นก่อนโอ้ ไม่ต้องมาเข้าไม่ได้แต่ก็ไม่ต้องมา โอเคถ้าทุกคนมาถึงตรงนี้จะได้ตะเกียง Bad Ending นะผมสีม่วงๆสวยๆอย่างเงี้ยเลยนะ นี่สวยมากครับผม โอเคก็เดี๋ยวขอปิดคลิปแล้วกันนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมจนถึงตอนนี้นะก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยก็ น่าจะเป็นใน Vigor Chapter 1 Doom Ending นะจริงๆมัน ไม่ใช่ Secret แต่เป็น Doom Ending นะผมแต่วิธีการเข้าก็ รับแรงพอสมควรเลยนะก็จะมา เล่นให้ดูนะครับผม แล้วก็ ถ้าจบ Chapter 1 ทำ3 Ending แล้วเนี่ยจะทำเป็น ใจเฟย Trial นะผม ซึ่งก็ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไรนะเดี๋ยวก็ ไว้รอดูกันนะครับผม สำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับ